หลังจากจอดมาสิบวันนะครับเพชรเจริญจอด ก็ มัวแต่ไปเก็บคันนี้อยู่ มาอยู่คู่กันแล้วครับ ก็ จะได้ย้ายสะดวกสบายสักทีครับมัน ที่แรกว่าพออ่ะสุดท้ายมันมันไม่ได้ครับ ก็ตอนที่มาจากสระแก้ว ผมต้องจ้างเทรลเลอร์ครับคันนี้ต้องเกี่ยวต้องย้าย จ้างเทรลเลอร์ย้ายคันนั้นมา หมื่นกว่า หมื่นกว่าแล้วก็ เหตุผลครับ กว่าอีกคันจะไปถึงอ่ะคันหนึ่งคันหนึ่งเกี่ยวได้ประมาณสองอุ้มสองอุ้มตีเป็นเงินสองสามพันแล้วครับ ก็ มีเวลาวันหนึ่งต้องมีสองชั่วโมงอ่ะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงแต่ละแปลง ก็จะย้ายก็จะกลับมาก็จะมารับคันนี้ก็จะไปส่ง บางทีไปคนละฟากทาง มันไม่ได้เลยครับมันไม่ได้ก็เลย ต้องเอาคันนี้มา คันนี้ก็ยังไม่จบนะครับคันนี้ยังไม่จบ ต้องมาสับยางคันนี้ใส่ เห็นไหมยางซีรีส์เจ็ดมาใส่ตรงนี้ เพราะว่า คานสองไม่ได้มันถู ถ้าขึ้นนี่ติดแน่นอนครับนี่ ถ้าขึ้นยังไงก็ติด ก็จะถอดเส้นนี้มาใส่เส้นนี้ หมดตัวหมดตังหมดทุกอย่างนะครับก็ ขอบคุณเจ้าหนี้นะครับ <laughs> ขออนุญาตเจ้าหนี้ทุกท่านเลย ว่า ถ้าไม่เอาก็ย้ายคันเดียว ก็ตั้งทีก็ต้องขึ้นโลบีด ถ้าย้ายไปที่ไกลหน่อยขึ้นโลบีด กว่าคันนี้จะมาถึง ถ้าไปไปไหนก็ไปด้วยกันได้ก็คือไปลงแปลงคู่แปลงคู่แปลงสิบยี่สิบไร่ก็ไปคู่คู่คู่กันได้ครับงานจะได้เสร็จไว จะได้ทัน ก็ จำใจต้องติดหนี้ครับ ติดหนี้มาไอเราหวังว่าจะจบจะได้เก็บน้อยๆก็ ต้องมาเก็บอีกเป็นสิบวันครับ ยังต้องมา ไล่เปลี่ยนสายน้ำมันใหม่อีก ยังไม่ได้เทสขึ้นนะลองขึ้นดูดูครับ ดูซีรีส์เจ็ด กับล็อกกี้ดู สูงต่างกันลิบลับ บันไดก็หัก คันนี้หักนิดเดียวครับอย่าหาหักเยอะครับหักเยอะการฟาดตัวมันก็เยอะ ต้องรอลุ้นอีกทีว่า จะมีปัญหาอะไรไหม ขับมาเมื่อคืนก็คนละเรื่องเลย <laughs> เคยขับซีรีส์เจ็ดแล้วมาขับคันนี้แบบโคตรหงุดหงิดเลยครับหงุดหงิดมาก มันเป็นเครื่องสองร้อยแรงเนาะตัวนี้สี่ร้อยสามสิบ เครื่องห่างกันสองร้อยแรงอะ ลิบลับเลย คันนี้มันเป็นเกียร์ไอหลงครับ ขับมันครับเกียร์หลงขับมันมาก ผมเล่นโลหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแล้วผมค่อยไปดีดไปเลย ดีดไปไฮไปสิบเลย จังหวะมันไหลมันได้ครับมันไม่ได้ลากลูกไม่ได้อะไรครับมันไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่ถ้าได้ยางเท่าเส้นนี้หมดเนี่ยจะสวยเลยเนี่ย ยางเตี้ยสองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบนะครับ จะไปใส่คานสองอันนี้มันเป็น สิบเอ็ด อาร์ ดูความสูง ต่างกันเหมือนกันนะ
เฮ้ยสวยเว้ย มันสวยเสื้อลายเนี่ย
เอา คันนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับต้องไปเปลี่ยนยางก่อน